บริเวณด้านข้างและด้านหลังผมนี้อยู่ด้านข้างของโรงงานของ Bathroom Design นะครับ แล้วก็อย่างที่คุณวัชรมงคลประธานของบริษัทได้พูดให้ฟัง ว่าทุกคนอยู่ที่นี่กันเหมือนพี่เหมือนน้อง แล้วก็พื้นที่ที่สามารถจะทำประโยชน์นะครับ เลี้ยงปลาปลูกผัก ทางบริษัทก็จะส่งเสริมให้ทำเพื่อที่จะนำเอาผลิตภัณฑ์ต่างๆนั้นเอามาเป็นอาหารที่ใช้เลี้ยงกันภายในมวลหมู่สมาชิกนะครับ ก็เป็นชีวิตที่ร่มรื่นมีความสุข แต่ขณะเดียวกันทุกคนเมื่อมีความสุขแล้วจิตใจที่จะทุ่มเทกับการทำงานนั้นก็ต้องถือว่ามากมายมหาศาลทีเดียวนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นตัวอย่างหนึ่ง อีกหลายๆตัวอย่างนะครับที่เป็นหลักในการดำเนินการของธุรกิจที่ Bathroom Design เราจะไปสนทนากันต่อครับกับคุณวัชรมงคลครับ
พอเราทำโครงการนี้เงินในกระเป๋าเขางอกเงยทุกวัน เขาไม่ต้องใช้เงินที่ไหน
ครับ
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็บอกว่าโครงการนี้ ทำยังไงถึงจะเอากลับไปทำที่ครอบครัวเขา
อืม
ถ้าเขาต้องการที่จะปลูกผักที่บ้านเรามีอ่างอาบน้ำให้เขา
ครับ
ถ้าเขาต้องการที่จะทำเห็ดที่บ้านเราจะมีก้อนเห็ดจะมีงบประมาณสำหรับทำเห็ดให้เขา
อืม
นะครับอันนี้เป็นเรื่องของพนักงาน แต่พนักงานที่นี่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่น
อันนี้ไม่ใช่นายจ้างลูกจ้างไม่ใช่อะไรครับก็คือคล้ายๆเป็นชุมชนเป็นสังคมหนึ่งเลยนะ
สังคมหนึ่งละ
ที่ต้องดูแลเกื้อกูลกันถือว่าทุกคนเป็นสมาชิกอยู่ในอยู่ในชุมชนในสังคมเดียวกัน
ใช่ มันต้องเหมือนกับเรารู้สึกว่าเขาเหมือนน้องมันถึงจะออกมาตรงนี้ได้เพราะที่ทำแล้วเนี่ยมันมีแต่เสีย
อืม อืม
เสียวัตถุแต่ได้ในเรื่องของความสุข
ก็มีไหม จิตใจอะไรต่างๆผลงานที่ออกมาเห็นได้ชัดเลยไหมว่ามัน
สุดยอดเลยดีเนี่ยดีมากขึ้นเยอะนะฮะเพราะงั้นเวลาเขาทำกิจกรรมร่วมกันเขาจะมีความรู้สึกว่าจากหน่วยงานแต่ละหน่วยงานไม่ถูกกันเนี่ยมาปลูกข้าวด้วยกันมาปลูกผักมาเลี้ยงปลามาทำปุ๋ยด้วยกัน
อืมอืม อืม อืม อืม
อีกโครงการที่น่าสนใจทำให้เขารู้สึกรักกันมากทุกวันพุธผมจะมีกิจกรรมพี่น้องบ้านลุงช่วยเหลือสังคม
อืม
ที่นี่เนี่ยจะสลับกันไปช่วยงานบ้านเด็กกำพร้า
ครับ
บ้านคนชราไม่อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ฮะทีมงานจะลองไปชมก็ได้
เป็นกิจกรรมที่พนักงานเขาจัดกันเองหมดเลยนะ
ทุกวันพุธวันนี้เราจะได้เห็นว่า
อืม
คนเนี่ยเวลาเขาทุกข์แล้วเขาไปเห็นคนที่ทุกข์กว่าเนี่ย
อืม
เขาจะรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาดีกว่าคนอื่นอีกเยอะ
โชคดีนะเออ
แล้วเขาไปเห็นว่าเอ๊ะความสุขจากการให้คนที่ไม่ใช่พี่น้องเขานะเป็นเด็กที่โดนทอดทิ้งในสังคมเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าตัวเขาเองมีคุณค่า
อืม
และเขาจะสงสารเด็กสงสารคนชราที่โดนทอดทิ้ง
ครับ
เขาจะตั้งจิตอธิษฐานไว้เลยนะเวลาเขามาประชุมกันทุกๆอาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่าชาตินี้เขาจะไม่มีวันทิ้งคุณพ่อคุณแม่เด็ดขาด
อืม
เขาจะไม่มีวันที่จะมีบุตรขณะที่เขายังไม่พร้อมเด็ดขาด
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่โรงงานไม่ได้สอน
ครับ
เราให้เขาไปเรียนรู้จากกิจกรรม
ครับ
ทางด้านสังคมสงเคราะห์
ฮะ ฮะ สุดท้ายเลยครับ Bathroom Design ที่เรา ก่อสร้างขึ้นมาก่อตั้งขึ้นมาเนี่ย ผมดูแล้วเราคงไม่ได้มุ่งหวังที่จะ maximize profit
ครับ
ทำกำไรสูงสุดละ คุณวัชรมงคลคิดว่าอยากจะทำอะไรให้มันเกิดขึ้นในธุรกิจอันนี้มีมีเป้าหมายมีจุดมุ่งหมายอย่างไร
ผมอยากจะทำให้บริษัทของผมเนี่ยให้เป็นต้นแบบเล็กๆต้นแบบหนึ่ง ที่นำแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้เนี่ยแล้วทำให้เกิดมิติสามมิติ หนึ่งพึ่งพาตนเองได้
อืม
ไม่ต้องพึ่งต่างประเทศมากมาย
อืม
เราทำกันเองทุกอย่างพึ่งพากันเองทำในสิ่งที่ตัวเองรักถนัดหนี้สินไม่มีเยอะ
อืม
นะครับเศรษฐกิจมีปัญหาเราก็มีปัญหา
อืม
ข้อที่สองเราต้องแข่งขันได้
อืม
ธุรกิจของ Bathroom Design สามารถไปแข่งระดับโลกอย่างเยอรมันได้
อืม
อย่างญี่ปุ่นได้ความต้องการเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
นะฮะแต่ก่อนไม่มีไฟใต้น้ำ เดี๋ยวนี้เราเป็นรายแรกแต่ก่อนเราเป็นรายแรกนะพอเริ่มเอา
อืม
ไอ ที เข้ามาใช้อ่างอาบน้ำมีไฟที่เปลี่ยนสีได้
ครับ
แล้วแสงไฟเปลี่ยนสีตามจังหวะเพลงเนี่ยเราเป็นรายแรกในโลก
เออ เออเออ
ก็เลยสนุกกับการคิดนะฮะมันเลยทำให้การต่อยอด
อืม
ยอดขายพอจะลงปุ๊บเรามีตัวใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ
อืมอืมอืม
ปีห้าสิบเราเริ่มคิดค้นวัสดุใหม่ของโลกที่มาผลิตอ่างอาบน้ำก็คืออ่างอาบน้ำที่มีแสงทะลุออกมาจากใต้อ่าง เป็นที่ฮือฮาของโลก แล้วเราส่งสินค้าเราไปประกวดในเวทีประกวดระดับโลกที่เยอรมัน
อืม
เราสร้างประวัติศาสตร์การออกแบบของเอเชียในหมวดสินค้าในห้องน้ำ
ครับ
เราได้รางวัลชนะเลิศ
อืม
winner ในอ่างอาบน้ำรุ่น Together
อ่านี่ผมดูก็กวาดรางวัลมาทั่วโลกเลยนะฮะ
ครับ
ได้มาได้มาหลายสิบรางวัลทีเดียว
สามสิบกว่ารางวัลในระยะเวลาแค่สามปี
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งบางรางวัลเนี่ยเป็นรางวัลใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งไม่เคยมีใครทำได้เราทำได้สามปีรวด
ครับ
ปีสองพันสิบเราก็ได้รางวัล ชนะเลิศต่อเนื่อง
เขาให้เรื่อง design ให้เรื่องแนวคิดอะไรนวัตกรรมของเราใช่ไหม
เขาให้ในเรื่องของเขาเรียกว่า degree of innovation
อืม
คือระดับของนวัตกรรม
อืม
ต้องไม่มีใครในโลกเคยทำ
ตอนนี้ของคุณก็ก้าวไปสู่ตลาดโลกแล้ว
ที่ผ่านมาแล้วเริ่มส่งออกเมื่อห้าปีที่แล้วหลังจากเราเริ่มมีนวัตกรรมต่างๆนะฮะผมส่งออกปัจจุบันเนี่ยกว่าสามสิบประเทศทั่วโลก
อืม ตอนนี้ระหว่างสัดส่วนตลาดต่างประเทศกับตลาดในประเทศเป็นยังไงสำหรับธุรกิจของคุณ
ในประเทศเนี่ยยัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังมากอยู่คนไทยทุกคนทำได้ถ้าคิดว่าเราไม่แพ้ต่างชาติ
อืม
นะครับข้อที่สามเราต้องทำธุรกิจเราให้เป็นที่พึ่งให้คนอื่น คือเป็นประโยชน์ให้คนอื่นยกอย่างเช่นชุมชนบ้านพักเด็กกำพร้าบ้านคนชรา
อืม อืม
ของเรามีกิจกรรมไปช่วยสร้างโรงเรียนทุกปี
ครับ ครับ
เราไปช่วยงานหน่วยแพทย์พสวเราไปช่วยงานโครงการพระเมตตาสมเด็จย่าดูแลทุนการศึกษาเด็กด้อยโอกาสในสามจังหวัดภาคใต้
อืม
เราไปช่วยงานมูลนิธิสืบนาคเสถียร
อืม
พวกเราเป็นกรรมการหนึ่งในการขับเคลื่อนการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำที่อยู่ในตะวันตกที่จะไหลมาเป็นน้ำประปาให้คนในเมือง
อืม
สิ่งต่างๆเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้พนักงานทุกคนเข้าใจว่าเขาเกิดบนแผ่นดินไทยเขาต้องทดแทนคุณให้แผ่นดิน
อืม
ทดแทนคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยในการทำให้เขารู้จักเสียสละให้เขารู้จักซื่อสัตย์ให้เขารู้จักอดทนในทุกสภาวะการ
ครับ
แล้วให้เขาเป็นคนดีกลับไปสู่สังคม แล้วไปจุดเทียนต่อเนื่อง
อืม
ที่นี่เนี่ยได้รับการแต่งตั้งจากกปร
ครับ
สำนักงานคณะกรรมการประสานงานพิเศษอันเนื่องจากโครงการพระราชดำริแต่งตั้งให้เราเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของประเทศ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่จะต้อนรับแขกเยอะแยะเลย
อืม
หน่วยงานเอกชน
เป็นศูนย์เรียนรู้เลยนะอืมอืม
สถานศึกษามหาลัยต่างๆหน่วยงานรัฐต่างๆจะมาดูงาน
ครับ
ว่าเรานำแนวทางพระเจ้าอยู่หัวมาทำอย่างไร
ครับ
ถึงจะเกิดประโยชน์กับตัวเองและผู้อื่น
ปกติเขาจะไปดูเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่อันนี้เป็นถือว่าเป็นหน่วยธุรกิจ
ใช่ หมวดธุรกิจที่นำแนวทางพระเจ้าอยู่หัวมาใช้อย่างกลมกลืนและได้ผลประโยชน์
อืม อืม ครับ
ทำให้เราเจริญเติบโตได้
ครับ
นะครับอย่างต่อเนื่อง
ครับ เอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับคุณวัชรมงคลครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าในการทำธุรกิจนั้นสิ่งที่ถือว่าตั้งเป็นหลักสำคัญก็คือกำไรสูงสุดแต่ว่าบาธรูมดีไซน์คุณวัชรมงคลได้ยืนยันแล้วนะครับว่าที่นี่กำไรสูงสุดไม่ใช่เป้าหมายที่เราวางไว้ แต่ว่าสิ่งที่วางไว้ก็คือความสุข แล้วก็ทุกต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง ตามหลักสามประการที่เป็นเป้าหมายที่คุณวัชรมงคลได้พูดถึงนะครับนี่ก็คือแบบอย่างอันหนึ่งครับที่เราพบเห็นได้ไม่ค่อยง่ายนักในแวดวงธุรกิจ แต่ว่าก็สามารถที่จะพบเห็นได้ถ้าเราตามรอยกันนะครับ วันนี้รายการตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงหมดเวลาครับจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมในโอกาสต่อไปแต่วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมก่อนนะครับสวัสดีครับ
อยากให้รู้ว่าพ่อรักเราเท่าไร พ่อสอนให้รู้จักคำว่าพอเพียง มีเหตุผลให้รอบคอบรอบรู้มีภูมิคุ้มกัน พอประมาณยึดถือคุณธรรม ตั้งใจมั่นพร้อมเพรียงกันได้ไหม เป็นสัญญาใจ ให้เราช่วยรักษา คำพ่อสอนคำพ่อสั่งช่วยกันทำให้ได้ดังหวังให้เราอยู่ อย่างพอเพียง